เขาคือกันเลยหลังนี้เนี่ยมันเปียกขึ้นละโอ้เปียกขึ้นแห้งเพราะหลังนี่
ดินแห้งได้หลังนี่
ครับหลังนี้เขาน่ะ
เข้าแท้แล้ว
ว่าเขาว่าผมเพราะว่าตัวนี้ห้วยมันเปียกแล้วพี่น้องประมาณคืบหนึ่งครับผม
ตุ่มหมดเลยฮอด
ระดับน้ำครับผม นี่ครับ เปียก
ตั้งไว้ซื่อๆเนาะ
ถ้าเปียกแบบนี้นี่เขาเลยพี่น้อง
คันดินเรียบๆบ่ต้องได้ขุดดอก
ระดับน้ำมันได้นี่ได้ครับน้ำมันเปียกนะครับพี่น้อง ผมว่าน่าจะเขาจัดเลยหลังนี้
เพื่อนเลยบ่
เพื่อนได้เลยหลังนี้
โอ้
นัดเต้นฟังเลย
หาว่าท่านเดวิดน่ะนึงอ่ะ
แลนแล้ว
เลนครับผม <laughs> จังสำหรับหลังนี้ <laughs> นี่ครับ จังครับผม <laughs>
เออว่าดินเรื่อย
หลังนี้ว่าต่ำกว่า3มั้งนี่คิดว่าถึงเด้ ตัวมันดิ้นเองครับผม
มันดินแห้ง จะมาฮอดมันดิน มันเต้นนะ
ครับ ไม่ไผนี่เก๋าเลยพี่น้องไผที่พาจังใดก็ซ้ำ <laughs> แต่ว่ามันสารยากเลยพี่น้องทุกมือเด้
ขาดสาร
แต่ว่าเรื่องเขานี่เขาครับผม
คน สานยากว่ะ เออ ว่ามันดินนะ
เสียง โอ้โห <laughs> น้อยกว่าเมื่อวานบ่ โอ้สูสีเลยพ่อ นี่ครับ มันเนมยากเลยพี่น้องผมอยากให้เห็นอยู่แต่ว่ามัน เบิ่งยากเลยครับเพราะว่าเป็นตัวนี้ของไฟ
เบิ่งก่อนนะ
โอ้ของผู้ใดก็ดินคักดินเนี่ยนี่
มืดเนี่ยมยาก
นี่ ก็ได้หลายตัวนี่
ฮะ ของผู้ใดก็ดินคักดินเนี่ยเลยนี่
ตะเกะ
มันลุงว่า
น่าใจในป่านั่น
โอ้ไป ขึ้นมาข้างใต้มันสิอันนี้
มันดินวะลุงเกะ
ไปข้างใต้ มีแต่ไม้เลย
เขาคักเลยนี่ลุงเกะ
จากที่เข้านะ
เขาเบิ่งมันดินน่ะลุงเกะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนพยายามก่อน
ไปเบิ่ง เขาคักอีหลีเลยนี่
โอ้มีแต่น้ำได้โอ้บ่ได้เอาเกิบมาตา
หลังนี้เขาคักได้ไหมน้องคิดว่าครับผม ของลุงอีสานบ้านโนนครับผม
โอ้ใส่กี่ไรถ้ามาทุบน้ำปลาเลยเหรอ
ก็มันกวนมาได้ก็มีแต่ตั้งไว้ทึ่ง
เฮ้ยเบิ่งตุ่ม เบิ่งตุ่มโคตรดังอ่ะ
อีขนาดกวนลง
ว่าแต่
นี่ครับ
ไปยังบ่เศร้าดิน
ดินแบบดินคักแห้งครับผม
ดินแห้ง
เอาอยู่
ให้พี่โจมไง ให้ตาจ่าเขาใส่ทางนี้นำบ่
อืม ลุก
ว่าคิดอีหยังวะ
อู้เบิ่งบ่ทันขึ้นมันยังดิ้นอยู่น่ะ
ไม่เกาะตัวขีดเลย
ฮะ อู้เขาคักไงนี่หลังนี่นี่ นี่ครับตุ่มหมานเพิ่นเด้อพี่น้อง แบบ น้ำกระเพื่อมตลอดครับผม <laughs> หลังนี่นี่บ่เคยขาดปุ่น อู้ เขาคักแฮง ผมว่าบ่ต่ำกว่า3หรอกมั้งหลังนี่แหละ
หัวบ่ได้หัวดิ
เขาคักแฮงเลยนี่หลังนี่
โอ้ยได้เกิดตะข่ายมันห่าง ผมแม่นตัวทีเลยตะข่าย โอ้ได้ตุ่มอยู่
อู้หาว่าคือยังดินคักดินเนียอยู่เพิ่นว่าได้ตุ่มเลย
จะได้จังทางลงได้วะ
ว่ามีดกับมีดฟันปวกบอกเขา ฝนก็ตกเลยยัดยัดเนาะ จะได้ก็สร้างมันว่ามันหนาวกันหนาวไหม
ระดับเกจิครับผม อันนี้คือเกจิด้วยเนาะ กับเสือนี่ไล่แบบไล่แบบไล่แบบโอ้ อันเป็นหมูปลากับเคี่ยวเคี่ยวจนล่างดิ้นเลยครับความเก่าครับผม
แกเสือกก็
ไอ้มองมัดเขา
เนี่ยแถวบ้านผมเราก็หาดักตุ่มไม่เสียเนาะ
พอได้กินได้ยากไป
ช่วงนี้ครับผม บอกว่าแต่พ่อได้กินแหละไปเบิ่งเมียเพิ่นเลย
ดีกว่าซื้อปลาทูกินว่ะ
เบิ่งเมียเพิ่นถ่ายลงคลิปเดียวแล้ว
เออ ทาอยู่
เขาคักเลยนี่ หลังและซ้ำนี้มันก็ถือว่ามันเข้า
เออ
เออมันก็ได้แต่ซ้ำนี่แหละมันบ่ปานใดเนาะ
แล้ว
โอ้แป้นดี
อ๋อของเพิ่นน่ะ
อ่างดิ
ก็ได้อยู่ครับ
โลกัว
สายังคู่สีน
นี่ครับ
ครับนี่ ได้หลายอยู่ครับ อันนี้ตุ่มใหญ่เลยครับตุ่มใหญ่ตุ่มยาวที่เคยใส่มันๆแต่ก่อนนี่ครับ นี่นะครับ ตุ่มขี้เหล็กกระลายเด็กตุ่มนี่6 ปีแล้วครับ มานคัก ที่คน เหยียบด้วยครับ เออพอแต่ตุ่มอยู่พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งในคุกครับ ครับ ปลางามๆเลยครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ ครับ มื้อนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆครับ ขอลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ